การเดินทางของริวจินและมินอาในอาณาจักรแห่งแสง แสงสว่างที่เคยส่องประกายเจิดจ้า บัดนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด หอคอยแห่งแสงสูญเสียพลังทำให้ความมืดแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักร ริวจิน เก้า ขวบ และมินอา เจ็ด ขวบ ถูกดึงเข้าไปในอาณาจักรแห่งนี้ พวกเขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ นั่นคือการนำแสงสว่างกลับคืนสู่อาณาจักรให้จงได้ ป่าแห่งเงาสะท้อนเผยให้เห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ ริวจินต้องเผชิญหน้ากับความกลัวความมืดที่ฝังลึกในใจของเขา มินอาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวการถูกทอดทิ้งที่คอยกัดกินจิตใจเธอ พวกเขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและเอาชนะความกลัวของตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อนำแสงสว่างกลับคืนมา การก้าวข้ามความกลัวคือบทเรียนแรกที่สำคัญที่สุด ป่าแห่งเงาสะท้อนไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ แต่เป็นกระจกสะท้อนใจการเผชิญหน้ากับความกลัวเป็นสิ่งที่ยาก แต่จำเป็นต่อการเติบโต ภูเขาแห่งศรัทธาทดสอบความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตนเอง ริวจินต้องใช้ความอดทนและความกล้าหาญในการปีนป่าย มินอาต้องเชื่อมั่นในตัวเองและพยายามอย่างไม่ย่อท้อ พวกเขาเรียนรู้ว่าความสำเร็จต้องอาศัยความพยายามและความมั่นใจในตนเอง การพิชิตภูเขาแห่งศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อภารกิจของพวกเขา การปีนเขาไม่ใช่แค่การใช้กำลังกาย แต่เป็นการทดสอบจิตใจความเชื่อมั่นในตนเองคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเขาต้องจุดประกายแสงที่หอคอยแห่งแสง แสงสว่างจะต้องถูกจุดด้วยพลังแห่งหัวใจของพวกเขา ริวจินและมินอาจตระหนักถึงแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของแสงสว่าง แสงสว่างที่แท้จริงมาจากความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่ใช่เวทมนต์พวกเขาใช้ความรักและความศรัทธาที่มีต่อกันเพื่อจุดประกายแสง หอคอยแห่งแสงเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความเป็นไปได้ แสงสว่างที่จุดขึ้นจะนำพาความสุขกลับคืนมา อาณาจักรกลับคืนสู่ความสดใสอีกครั้ง แสงสว่างถูกจุดขึ้นอีกครั้ง ขับไล่ความมืดมิดให้หายไปริวจินและมินอาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากการผจญภัยครั้งนี้ ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตนเองคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แสงสว่างที่แท้จริงมาจากภายในตัวเราเอง ความสำเร็จของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งภายในจิตใจ การฟื้นคืนชีพของอาณาจักรเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความยืดหยุ่น การเดินทางของเด็กทั้งสองเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความกลัว ความสัมพันธ์ของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเมื่อพวกเขาเอาชนะความท้าทายไปด้วยกัน เรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงพลังแห่งความรักและความศรัทธาในการบรรลุเป้าหมาย Call to Action อย่าปล่อยให้ความกลัวมาบดบังแสงสว่างในตัวคุณ จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย เชื่อมั่นในตัวเองและสร้างแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ริวจินและมินาในการเดินทางครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่